ลูกสาวแซม ยุรนันท์สวยเก่งเป็นเชฟระดับมิชลิน พาไปทำความรู้จักมายยุรริษา ภมรมนตรี ลูกสาวคนสวยของอดีตพระเอกที่ปัจจุบันยังหล่อเหมือนเดิม แซม ยุรนันท์ คุณแซมมีลูกสองคน เป็นผู้ชายหนึ่งและหญิงหนึ่งคน มายยุรริษาเป็นลูกสาวคนเล็ก ที่มีทั้งความสวยและความสามารถ เรียนจบมาทางด้านกฎหมายจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ คณะนิติศาสตร์ เธอเป็นเด็กที่เก่งมีความสามารถหลายด้าน เธอใช้เวลาในการเรียนปริญญาตรีนิติศาสตร์เพียง สาม ปีเท่านั้นหลังจากที่เรียนจบด้านกฎหมาย เธอตัดสินใจไปตามหาฝันของตัวเองที่ต่างประเทศ และค้นพบว่าแท้จริงแล้วเธอชื่นชอบในการทำอาหาร จึงได้เข้าไปเรียนการทำอาหารที่ประเทศฝรั่งเศส แล้วฝันอยากที่จะเป็นเชฟมืออาชีพ และท้ายที่สุดฝันของเธอก็เป็นความจริงแล้ว หลังจากกลับมาจากต่างประเทศ และเรียนการทำอาหารจนสำเร็จ เธอได้เข้าไปทำงานในอาหารระดับมิชลิน สร้างความปลื้มใจให้กับครอบครัว โดยเฉพาะคุณพ่อแซม